ครับ ท่านท่านอลงกตครับ
กราบเรียนท่านประธาน วุฒิสภาท่านรองประธาน ผมฟังสมาชิก บางท่าน พูด เหมือนด้อยค่าเนี่ยเวลาเวลาพูดการแสดงด้อยค่าเนี่ยครับ มันเหมือนเขวี้ยงงูไม่พ้นคอนะครับไม่มันเหมือนกับการว่าตัวเอง เราทุกคนมาจากยี่สิบกลุ่มอาชีพ เรามาจากฐานคน สี่หมื่น คน เพราะนั้นเราทุกคนตอนนี้ ศีลเสมอกันนะครับ มีใครบอกว่าเราอยู่กลุ่มไหน ไม่มีนะครับ แน่นอนเรามาจากผมมาจากกลุ่มยี่สิบครับ นะครับผมมาจากอุทัยธานี นะครับทุกท่านก็มีจากกลุ่มมีท่านบอกมีจากกลุ่มใหญ่กลุ่มไหม การจะมามีมีเสียงโหวตเป็นแบบไหนเนี่ยนะครับ มันเป็นสิทธิ์ของสมาชิกวุฒิสภา ที่จะมีสิทธิ์แบบไหนได้ผมดูระเบียบแล้วเนี่ยผมก็ยังงงๆนะระเบียบผมว่าท่านประธาน ท่านผมว่าท่านประธานท่านใจดีแล้วนะ ให้มีสามสิบคนแล้วก็มีทำช่องให้กากบาท แต่ว่าตามจริงแล้วเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่การเสนอว่าเสนอเป็นแบบไหนผมดูแล้วที่มีการเสนอของสวของสสก็มีเสนอสิบห้าคนแล้วก็โหวตเห็นชอบ มันก็เป็นจารีตประเพณีที่ทำกันมาแต่ครั้งนี้เนี่ยผมว่าท่านประธานได้แสดงความ อ่อนโยน โดยให้มีการกระจายเรื่องแต่ก็ยังมีการนัดปิดประตูห้องและมาคุยแล้วก็มาแสดงความคิดกันแบบนี้ก็คือหมายความว่ามีการ ตกลงมาแล้วว่าจะออกแบบนี้นะครับผมเสนอว่า อย่างแรกก็คือว่า สมาชิกณเวลานี้ เกินกึ่งหนึ่งหรือเปล่า ถ้าเกินกึ่งหนึ่งนะครับ แล้วถ้าบุคคลที่สมัครยังอยู่นะครับก็ ถือว่าเป็นผู้สมัคร แต่ถ้าไม่อยู่ใช่ไหมครับกากบาทไม่อยู่ก็ตัดออกไปเลย แค่นั้นเองนะครับเมื่อไม่ได้ผมเพราะถ้าเกิดมาแสดงวิสัยทัศน์โอ้โหท่านครับ ผมว่าพรุ่งนี้ยังไม่จบเลยครับ คงลงคะแนนกันตอนเช้า นะครับนะฮะแล้วแล้วถ้ามาจับฉลากนะครับอ้าวเขาให้เลือกเขาไม่ได้จับฉลากนะครับ เขาไม่ใช่เขาเขียนว่าชัดเจนให้เลือกกันนะครับนะครับไม่ได้จับฉลากครับนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ขอความกรุณาท่านประธานก็คือหนึ่งคือให้ดำเนินการเลือกตามกระบวนการไปถ้าองค์ประชุมครบเกินกึ่งหนึ่งก็ถือว่าดำเนินการไปมิฉะนั้นแล้วเราเหลือประธาน ศาลปกครองสูงสุดอีกนะครับไม่รู้จะเกิดแบบนี้หรือเปล่าครับกราบคุณครับ
ครับขอบขอบพระคุณครับ